สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันในช่องอิกคิวซัง channel และอยู่กันในรายการ ดูตัวอย่างหนังครับใน EP นี้เป็นดูตัวอย่างหนังครับ EP 32 ครับท่านผู้ชมดูตัวอย่างหนัง EP 32 EP นี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูตัวอย่างหนังนะครับในเรื่องอะไรนะครับก่อนดูกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งไปที่ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อผมลงคลิปใหม่นะครับจะได้แจ้งเตือนไปหาทุกท่านอย่างรวดเร็วนะครับท่านผู้ชม และวันนี้ครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูตัวอย่างหนังเรื่อง ไรเดอร์ เป็นตัวอย่างเต็มนะครับไรเดอร์นะครับจะเข้าโรงภาพยนตร์นะครับในวันที่ 10 ธันวาคม 2024 นะครับท่านผู้ชมอ่ะโดย เรื่องย่อนิดๆน้อยๆครับไปฟังกันครับ ถึงเวลาเปิดออเดอร์หลอน ของแก๊งไรเดอร์งานนี้ไม่มีแผ่วครับ ทั้งสายหลอก สายหลอนและสายหลงรัก เผชิญหน้าไปกับความเฮี้ยนห่า กับมาริโอเซียนหรังดีเจอาร์ชฟรีนสโรชา เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างภาพยนตร์กันเลยครับ
พวกผมได้รับออเดอร์ครับ ต้องไปส่งข้าวให้กับผี
น่ากลัวขนาดเนี้ย
เนื้อเรื่องคล้ายๆใน The Ghost เลยครับท่านผู้ชม
คิดไม่เยอะใครจะมาวะ
มึงอย่าทำเป็นเล่นไป ที่นี่อยู่ใน list กะโหลกไขว้กูเลยนะเว้ย
มึงแอบมีชู้ใช่ไหมมึงคิดว่ากูโง่หรือไง
ฉากฆ่าต่อหน้าเลยอะ
ผีมันยังไม่รู้ตัวว่าตาย ถ้าเราเสียงดังเกินจนเกิดแรงสั่นสะเทือนมากพอ มันจะรู้ตัวได้
รวมแก๊งไรเดอร์ เจอมาทุกผี แต่กับเธอคนนี้
คุณเอาอาหารมาส่ง
ค่ะ
เราซื้อชานมไข่มุกมาฝาก เราซื้อขนมจีบมาฝาก
จีบปะเนี่ย
จีบทั้งวัน
นัด ได้ยินไหม
พาย
ฮะผู้หญิงที่มึงชอบเป็นผี
ผมอยากเจอพายอีกสักครั้งอะ
การมองเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นต้องใช้น้ำตาสบป้ายตา
พายอยากให้นัทช่วยพาย
GPS มันปักหมุดให้เองอีกแล้วนะ นะเมื่อกี้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เจอหน้าตัวเองหน้ากูเองอยู่ตรงธาตุ
ที่นี่แน่เหรอนะ
ที่นี่แหละ
เตรียมตัวรับความบันเทิงได้เลยครับ
ภารกิจสู้ผี ตะลุยวิญญาณ งานนี้เพื่อเธอ
รีบไปนะนัท
นัทจะช่วยพายเอง
ไรเดอร์ 10 ธันวาในโรงภาพยนตร์ครับ ก็จบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมกับดูตัวหนังเรื่องไรเดอร์ ไรเดอร์นะครับจะเข้าโรงภาพยนตร์ในวันที่ 10 ธันวาคม 2024 นะครับท่านผู้ชม ดูตัวอย่างหนัง EP 33 EP หน้าผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูตัวอย่างหนังในเรื่องอะไรนะครับ ก็ต้องติดตามชมนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งไปที่ตำบลด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนไปหาท่านผู้ชมครับ EP นี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แต่ว่าความรู้สึกครับก็มันจะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นครับท่านผู้ชมมันจะเป็นแบบ แนวฮาสักนิดนึงอะครับไม่ได้แบบน่ากลัวนะจากที่ดูตัวอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปติดตามในโรงภาพยนตร์กันเลยครับขอลาไปก่อน สวัสดีครับ